สวัสดีครับ วันนี้สปีดช่วยเลือกนะครับ เราจะมาแนะนำโน้ตบุ๊กตัวใหม่ของ HP กันนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาให้ดู สอง รุ่นด้วยกัน เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าเมืองไทยมาเลย เพิ่งวางขายที่สปีดเราเอง วันนี้เราอยู่ที่ HP Flagship Store ที่เดลมอลบางกะปินะครับ เพราะฉะนั้นแวะมาชมมาเล่นกันได้ตัวใหม่ของเรา โอเค เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อน HP เนี่ยเขาจะเปลี่ยนซีรีส์ใหม่ของเขาเองนะครับ สมัยก่อนเขาจะเป็นถ้าเป็นแฟนคลับ HP จะรู้ดีเป็น HP Laptop HP Pavilion HP Envy HP Spectre ขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งปีเนี้ครับหลังจากคลิปนี้ออกเป็นต้นไปเนี่ย HP เขาจะเปลี่ยนชื่อละเขาจะเปลี่ยนเป็นชื่อว่า Omni ชื่อเดียวเลย ก็จะแบ่งเป็น Omni สาม Omni ห้า Omni X เทียก็จะคล้ายๆกับของเก่าแหละ รุ่นเริ่มต้น รุ่นดีหน่อย รุ่นพรีเมียม แล้วก็รุ่นหรูหราของเขาไป เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเอามาให้ดูกัน สอง รุ่น ก็คือ Omnibook X กับ Omnibook ห้า เราจะเริ่มจาก Omnibook X กันก่อนนะครับ มา นี่เจ้าตัวนี้ครับ Omnibook X ด้วยความเป็น Omnibook X เนี่ย ใครที่เป็นรู้จัก HP เก่าจะรู้อยู่แล้วว่า มันจะมีความรุ่นเก่าๆเขาจะเรียกว่า เอ็กซ์ สามหกศูนย์ อันนี้ดูภายนอกกันก่อนนะ ก็คือหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา มีปากกามาให้ หน้าจอทัช มี tablet mode เล่นแท็บเล็ตได้ เขียนโน้ตได้ โอเค เพราะฉะนั้นนี่อันนี้คือไฮไลท์ของ Omnibook X มาเริ่มดูหน้าตากันก่อน นี่ครับ โลโก้เป็นโลโก้แบบสวย เป็นโลโก้แบบตัวพรีเมียมของ HP หันมาคีย์บอร์ด โอเค คีย์บอร์ดนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดแบบใช้ได้เลย ก็คือเป็นสวยติดกันไม่มีปัญหา อ่ะ เรามาดูสเปคกันครับ ตัวนี้ที่เราเอามาให้ดูเนี่ย ชื่อรุ่นว่า สิบสี่ เอฟ เค ศูนย์ศูนย์ห้าสาม เอ ยู นะครับ ก็คือเป็น ซี พี ยู AMD โอเค ตัวนี้ครับ มันจะเป็นตัว Ryzen เอ ไอ เจ็ด สามร้อยห้าสิบ ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดของของ AMD เลย คือเป็นตัว Ryzen เอ ไอ ที่เป็น สามร้อย ซีรีส์นะครับ ตัวนี้ตัวจะได้ เอ็น พี ยู เนี่ยถึง ห้าสิบ TOPS เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ ห้าสิบ TOPS มันก็จะมาพร้อมกับ Copilot Plus ซึ่งใช้งานฟรีกัน ถ้าใครเคยดูคลิปกันก่อนเลยยังไม่เคยดูก็ไปลองใช้ลองดูกันได้นะครับ RAM on board หนึ่งในข้อเสียเล็กๆ ก็คือมันเป็น RAM on board มันเพิ่มไม่ได้แต่เขาให้มา สามสิบสองกิก ดี ดี อาร์ ห้า bus เจ็ดพันห้าร้อย ฟังไม่ผิดครับ bus เจ็ดพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการทำงานนิดหน่อยทำงานเชิงลึก หรือว่าเล่นเกมเบื้องต้นฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์มาตรฐานตัวพรีเมียม ก็สีตัวนี้จะเป็นสีเงิน ก็จะเป็นออกเงินเงินแบบเทาๆหน่อย ก็จะดูเรียบหรู feel เบนซ์ เอ เอ็ม จี ไฮไลท์ที่เด็ดของตัวนี้เลยที่ผมชอบสุดๆ คือหน้าจอ หน้าจอเนี่ยเขาเป็น touch screen นะครับ สัมผัสได้และเป็นจอ OLED ความละเอียด สาม เค ชัดสุดๆ และสีสวยมาก เทคโนโลยี Low Blue Light แสงสีฟ้าต่ำปกติแล้ว refresh rate สี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่หน้าจอสวยสุดๆ เลย ต่อมาเป็นอะไร Wi-Fi เจ็ด แน่นอนอยู่แล้ว Bluetooth ห้าจุดสี่ ประกันนะครับ ประกันตัวนี้ก็ด้วยความพรีเมียม HP ประกันก็จะเหมือนรุ่นเดิมๆนะ ประกัน สาม ปี On-site Service แปลว่าอะไร On-site Service คือซ่อมถึงบ้าน คอมเสียโทรเรียกไปหาที่บ้าน บวกกับประกันอุบัติเหตุ หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้นเครื่องเสียตกแตกน้ำหกใส่พังภายใน หนึ่ง ปีแรกไม่ต้องห่วง HP มีประกันให้ HP เอ ไอ Companion อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่ HP เขาพยายามจะโปรโมทในปีปีนี้ ถ้าทุกคนได้ดูคนที่พูดถึง HP ปีนี้เนี่ยจะได้ยินสิ่งนี้บ่อยมาก มันคือซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่เป็นตัวกลางที่จะช่วย control เอ ไอ ในเครื่องคุณให้มันเข้าถึงง่ายมากขึ้น หรือให้ใช้งานง่ายมากขึ้นอ่ะนะครับ ต่อมามีอะไรแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ย HP เคลมว่าสูงสุด ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ถ้าคุณเป็นสายดูหนัง คุณขึ้นเครื่องบินไปอเมริกา จะเปิด Netflix ดูแบตเต็มๆ เขาบอกว่าดูได้ สิบหก ชั่วโมง แบบไม่ต้องชาร์จนะครับ ต่อมาก็เป็นมีเป็นแบตเตอรี่ fast charge โอเค เจ้าตัวแรก เจ้าตัว OmniBook X นะครับ ก็เบื้องต้นประมาณนี้สเปค เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูว่ามันใช้งานแล้วเนี่ย มันแรงแค่ไหน ซี พี ยู เอ ไอ เนี่ยก็ประมาณนี้ โอเค ไป ตัวต่อไปตัวนี้นะครับ OmniBook ห้า นะครับ หรือว่าชื่อรุ่น เอ จี หนึ่งศูนย์สองสี่ เอ ยู นะครับ มากับ Ryzen เอ ไอ เหมือนเดิม แต่ว่าด้วยความเป็น Omni ห้า นะครับ ความพรีเมียมหรือว่าตัวโลโก้เนี่ยมันจะไม่เหมือนตัว OmniBook X นะ ก็จะเป็นโลโก้ HP ปกติทั่วไป ตัวนี้ที่เราเอามาโชว์ เอามา test ให้ดูเนี่ย เป็น Ryzen เอ ไอ ห้า นะครับ สามสี่ศูนย์ ก็คือก็คือเป็นตัวซีรีส์ สามร้อย ตัวใหม่ของ เอ เอ็ม ดี เหมือนเดิมนะครับ โดยที่ตัว เอ็น พี ยู Top เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเหมือนตัวเมื่อกี้เลย ไม่ต้องห่วงเรื่อง Copilot Plus นะ มันใช้ได้แน่นอน ตัวนี้มากับ แรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า bus เจ็ดพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง แรม เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องห่วงใช้งานทั่วทั่วไปได้อย่างราบรื่น แต่ว่าเป็น on board นะ ด้วยความ on board ก็เหมือนเดิม เพิ่มแรมไม่ได้นะครับฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์ทั่วไปใช้งานเพียงพอ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีใหม่ของ HP นะก็จะเป็นสีฟ้า Sky Blue สีน่ารักมาก แล้วก็ด้วยหน้าจอครับ ตัวนี้จอเป็น สิบหก นิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสาย Excel ไม่ต้องห่วงใช้งานจุใจแน่นอน ความชัด สอง เค คือด้วยอาจจะพูดว่ามันไม่ได้เป็นพรีเมียมมันไม่มันไม่ได้เป็น โอ แอล อี ดี หรือ สาม เค เหมือนนั้นแต่ว่าด้วย สอง เค อ่ะก็ใช้ได้นะก็แจ๋วอยู่นะ ชัด สอง เค ไอ พี เอส สามร้อย ก็ความสว่างก็ไม่ต้องเป็นห่วง สาย Excel สายดูหนังก็ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ ประกัน สาม ปี On-Site Service เหมือนกันนะครับ บวกประกันอุบัติเหตุ หนึ่ง ปี Smart Friend หนึ่ง ปี เหมือนที่พูดไป HP เอ ไอ Companion มีเหมือนกันนะครับ ด้วยความที่เป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ เนื้อท็อปมันถึงอยู่แล้ว ยังไงเขาก็มีตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้เข้ามา มี Fast Charge ให้นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะผลิตจากวัสดุรีไซเคิล อ่า ก็จะมีบางส่วนที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิล โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ก็ประมาณนี้ก็น่าสนใจต้องมาลองใช้กันดู เดี๋ยวเราจะไป test ให้ดูทั้ง สอง รุ่นนะครับ โดยที่เรา test เนี่ย เราจะไม่ได้มานั่งทำงานหรือ render อะไร test นะ เพราะนั้นผมจะ test เบื้องต้นในการเล่นเกมให้ดู แต่ว่าเป็นเกมก็คงเป็นเกมยอดฮิตธรรมดานะครับ เกม Valorant ลองดูว่าทั้งสองเครื่องนี้เล่นเกม Valorant เนี่ย ซี พี ยู จะวิ่งประมาณไหน การ์ดจอวิ่งประมาณไหน แรมวิ่งประมาณไหน และ frame rate ประมาณเท่าไหร่ เอฟ พี เอส เท่าไหร่ แล้วมันกระตุกหรือเปล่า จะได้เอาไปลองดูกันว่าโอเค ฉันทำงานเยอะ ฉันเล่นเกมนิดหน่อย ฉันนู่นนี่นั่น มันมันมันใช้ได้ประมาณไหน ไปดู test กันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม test ที่เจ้า Omni X สิบสี่ ก่อนนะครับ ณ ตอนนี้อยู่ที่หน้าจอเราจะเล่น Valorant เลยนะ ก็คือเป็นตัวพรีเมียมที่จะเล่นเกมได้เหมือนที่เคยเหมือนที่บอกกันในช่วงสเปคนะครับ โดยที่ตอนนี้สังเกตดูนะครับ การ์ดจอเป็น on board ของเราเนี่ยวิ่งที่ หกสิบหก แล้วก็ ซี พี ยู วิ่งแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แรมวิ่ง เก้าพันเจ็ดร้อย เดี๋ยวเราจะเล่นในโหมด Swift Play เพื่อ test ดูนะครับว่ายิงปืนด้วยใช้ skill ด้วยมันจะประมาณไหนกันนะครับ โอเค ลุย โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้การ์ดจอเนี่ยเนื่องด้วยเป็นการ์ดจอ on board มันก็จะวิ่งเต็มอยู่ที่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าตัว ซี พี ยู ของเราเนี่ยวิ่งอยู่แค่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เอง แล้วก็แรมประมาณ สิบสาม กิก นี่ลื่นมาก ลองดู นี่ไม่ lag เลยนะเนี่ย อืมอืมอืมคม โอเค เดี๋ยวลองอีกราวหนึ่งครับ ราวนี้ก็เหมือนเดิมนะ ทุกอย่างวิ่งอยู่เหมือนเดิม frame rate ไม่ตก นี่ frame rate เราก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เอฟ พี เอส นะครับ โอเค แล้วครั้งนี้นะครับ เราจะมาลองกับตัว OmniBook ห้า นะครับ ที่เป็นยังเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นตัว เอ ไอ เหมือนเดิม โอเค ณ ตอนนี้อยู่ที่หน้าล็อบบี้นะครับ การ์ดจอวิ่ง หกสิบเอ็ด ซี พี ยู วิ่ง ยี่สิบสาม นะครับ แรมก็วิ่งประมาณ เก้า กิกกว่า ก็เดี๋ยวเราจะลองเล่น ครั้งนี้เราจะลองเล่นเป็นโหมด Spike Rush ดูนะครับ โอเค ก็ การ์ดจอเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณเนี่ยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบหก ก็ประมาณ แปดสิบ นะครับ โดยที่ ซี พี ยู วิ่งประมาณ สี่สิบ แรม วิ่งอยู่ประมาณ สิบสอง กิกนะครับ โอเค นี่ เอฟ พี เอส นี่ สองร้อย กว่าเลยนะ อุ้ยคม นะตอนนี้นะครับ เราดูคนอื่นเล่นอยู่เนอะก็เนี่ย วี จี เอ ก็วิ่งประมาณ แปดสิบ แล้วก็ ซี พี ยู ก็ สี่สิบ กว่าเหมือนเดิมนะครับ แรม สิบสอง เอฟ พี เอส วิ่งสูงมากเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองอีกราวหนึ่งนะครับ ก็ราวนี้ ดูว่าจะเป็นยังไง นี่ โอเค นี่ครับ จี พี ยู วิ่งอยู่ เจ็ดสิบ สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ซี พี ยู สี่สิบสาม แรม สิบสอง โอ้โห บาดเจ็บสาหัส บาดเจ็บสาหัส โอเค มาลองอีกราวหนึ่งครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองใช้ ulti ไปที่ site B ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ วิ่งประมาณ เก้าสิบ กว่า สี่สิบ กว่าโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยเหมือนที่บอกว่า on board แต่ว่า แต่ว่าใช้ได้จริง เออ เนี่ย ก็ยังวิ่งอยู่เลยเนี่ย เมื่อกี้ก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบ
You want to play? Let's play.
รวมถึง แรมก็ สิบสอง ซี พี ยู ประมาณ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เล่นมาก็โหดร้ายอยู่ เนี่ย นั่งดูคนอื่นเล่นไปเรื่อยๆ วี จี เอ ก็วิ่งประมาณเนี่ย เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ นะครับ ก็ไม่ถือว่าโอเวอร์ โอเค ก็เผื่อใครที่อยากจะรู้ว่าเอาไอ้พวกเนี้ยโน้ตบุ๊กใหม่ๆที่บอกว่าใช้ดีเนี่ย มาเล่นเกมมันประมาณไหน เป็นไงบ้างครับกับตัว Omni ตัวใหม่ของ เอช พี นะ ไม่ว่าจะเป็นตัว X หรือว่าตัว Omni ห้า ก็เมื่อกี้เหมือนที่เรา test ให้ดูกันนะว่าโน้ตบุ๊กธรรมดาสมัยเนี้ยเล่นเกมได้แล้ว ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องซื้อรุ่นนี้ไปเล่นเกม เพราะด้วยความเหมาะสมมันก็ไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่ผลิตเพื่อเล่นเกม แต่ว่าเล่นนิดหน่อยเล่นให้หายอยากเนี่ยเป็นเกม Valorant เลยก็ test ให้คนดูดีกว่าว่าเล่นเกมยังได้ แล้วก็ใครที่จะทำงานเนี่ยก็ลองตัดสินใจดูไม่ว่าจะเล่นเกมนิดหน่อยหรือทำงาน แต่ว่าถ้าเป็น hardcore gaming เลย มันก็คงจะไม่ได้ลื่นเหมือน Valorant ที่เราเล่นเมื่อกี้นะด้วยด้วยสเปคของมันปกติ เพราะฉะนั้นก็ประกอบการตัดสินใจทุกคนนะครับอ๋ออีกนิดนึง เมื่อกี้ตอนที่เล่นดูด้วยตาเนี่ย เจ้าตัว Omni X เนี่ยภาพโคตรสวยเพราะเป็น โอ แอล อี ดี เนี่ยลองเทียบกันคือไอ้นี่ไม่ได้แย่นะ ตัว Omni ห้าไม่ได้แต่ว่าตัวนี้มันสวยจัดแค่นั้นเอง โอเค ให้คะแนนดีกว่า โดยที่จะแบ่งเป็นหัวสามหัวข้อนะครับ เรื่องภายนอกภายนอกก็จะความสวยงาม รูปร่าง สีน้ำหนักภายในก็คือ performance ของมัน แล้วก็สุดท้ายก็คือความคุ้มค่า โอเค อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เริ่มจากตัวนี้ก่อนตัว Omni ห้าเนี่ยด้วยราคามันอยู่ที่ สามหมื่น ต้นๆ สามหมื่น หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย สีฟ้าสวยเอ่อขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก ใช้งานง่าย แต่ส่วนตัวผมมองว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ได้เบา แต่มันไม่ได้หนักนะ ด้วยความที่มันเป็น สิบห้าจุดหก น้ำหนักมันประมาณนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นภายนอกเนี่ยผมจะแอบหัก หนึ่ง คะแนน ก็คือจะให้ สี่ เต็ม ห้า เนื่องจากด้วยเป็นความเป็น Omni ห้าเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นพรีเมียมที่เหมือนตัวนี้นะโลโก้จะเป็นโลโก้แบบนี้ ความสวยงามมันก็อาจจะดูไม่เท่ากับตัวนั้น แต่แล้วก็ด้วยน้ำหนักที่มันไม่ถึงขั้นปวดหลังอะแต่มันก็ไม่ได้เบาเท่าไอ้ไอ้พวกตัวพรีเมียมหรือว่าตัวจอเล็ก เพราะนั้นก็อาจจะให้ สี่ คะแนน performance ตัวนี้ผมให้ ห้า ด้วยก่อนที่ผม test เองเนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีขนาดนี้นะด้วยราคาที่ตัวนี้แพงกว่า สเปคเหมือนจะดีกว่า แต่เวลาเล่นแล้วเนี่ยตัวนี้กลับลื่นกว่า แล้วก็ด้วยขนาดหน้าจอที่มันใช้งานง่าย เพราะฉะนั้นตัว performance เนี่ยตัวนี้ผมให้เต็ม ห้า เลย เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าราคาเจ้าตัว OmniBook ห้า เนี่ยผมให้เต็ม ห้า ห้า คะแนนความคุ้มค่า เพราะว่าด้วยราคานี้ performance ประมาณนี้เป็น เอ ไอ ยอดเยี่ยมสุดๆ โอเค จบมาต่อที่ OmniBook X นะครับ ก็คือโอเค ตัวนี้มันพับได้เป็นแท็บเล็ตได้ มีปากกาเหมือนที่รีวิวกันนี่ แล้วก็นี่ให้ดูนี่โลโก้เหมือนที่บอกนะที่เราหักเจ้าตัวนี้ไปเพราะว่าตัวนี้มันสวยกว่าจริงๆ แล้วก็ด้วยความเป็นจอ โอ แอล อี ดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องสืบตัวนี้ภายนอก ห้า เต็ม ห้า แน่นอน สวยมาก ต่อมาเรื่องภายในสเปคก็ยังคง ห้า เหมือนเดิม เพราะว่าพับได้เล่นเกมได้ใช้เป็นโน้ตได้ มีน้องได้มีเอาไปรีวิววาดลงวาดรูปก็ใช้ได้ทุกอย่างแล้วอะครบถ้วนแล้วอะยกเว้นคุณจะเล่นเกมแบบแบบเกมมากๆ มันก็ต้องใช้ gaming ก็เพราะฉะนั้นหน้าตาความสวยงาม ห้า พับได้ ห้า สเปคข้างใน ห้า แต่ว่าความคุ้มค่าราคาเนี่ย เจ้าตัวนี้มันอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย ผมมองว่าคือถ้าไม่ได้จับตัวนี้ผมให้ ห้า นะ แต่พอจับตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันลื่นสุดๆ เพราะฉะนั้นผมจะให้ลดนิดนึง เหลือ สี่จุดห้า แต่มันไม่ได้แพงโอเวอร์เท่าโน้ตบุ๊กสมัยก่อนแล้วที่พับแบบนี้ได้ ห้าหกหมื่น สี่หมื่นกว่า สี่หมื่นกลางๆเนี่ยก็เทียบเท่ากับแบรนด์ Apple ก็ไม่ขี้เหร่เลยผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคนไม่ไม่น่าเกลียด เพราะฉะนั้นก็ปิดด้วย สี่จุดห้า โอเค จบแล้วครับ ก็ประมาณนี้ก็ Omni มีวางขายแล้วที่ Speed นะครับ ทุกสาขารวมถึงออนไลน์ของเรา speedcom dot co dot th Omni เป็นรุ่นใหม่ของ เอช พี recap ให้ฟังอีกทีหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ดูที่เว็บหรือว่าแชทได้ Facebook SpeedCom นะครับ โอเค งั้นก็วันนี้รีวิวประมาณนี้คร่าวๆ มาเล่นให้ดูกันขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ